เหรียญธนาคารศรีนคร หรือเหรียญพระคันธราช สวัสดีครับ สวัสดี FC พี่น้องทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของก้างนาโคคุย.โวเรื่องพระเครื่องนะครับ ก็มีเหรียญดีนะครับ เหรียญดีพิธีใหญ่มากๆนะครับ ที่จะมาแนะนำ FC พี่น้องทุกท่านนะครับ เขาเรียกเหรียญธนาคารศรีนคร หรือเหรียญพระคันธราชนะครับ ปี 2513 เป็นเหรียญที่พิธีพุทธาภิเษกยิ่งใหญ่มากๆนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นี่นะครับ หน้าตาพิมพ์ทรงเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญดีปีลึกๆอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ ที่อยากจะ แนะนำ FC พี่น้องทุกท่านนะครับ อันนี้นะครับเขาเรียกเหรียญธนาคารนะครับ เหรียญธนาคารศรีนครนะครับ หรือบางท่านก็เรียกเหรียญพระคันธราชนะครับ เหรียญพระคันธราชปี 2513 นะครับ เป็นเหรียญดีพิธียิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ พิมพ์ทางด้านหน้านะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็จะเป็นพิมพ์ของพระคันธราชนะครับ นั่งแบบนี้นะครับ หรือบางท่านก็เรียกพระจอมสุรินทร์นะครับนี่นะครับ นั่งแบบนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นวงกลมนะครับ วงกลมตรงนี้จะระบุนะครับ ธนาคารศรีนครจำกัดนะครับ เป็นชื่อภาษาอังกฤษด้วยนะครับนี่นะครับ ตรงกลางจะเป็นภูเขาหินสวายนะครับ ภูเขาสวายนะครับ จังหวัดสุรินทร์ อันนี้ระบุนะครับ อยู่เย็นเป็นสุขลาภผลพูนทวี ฉลองครบรอบ 20 ปีนะครับนี่นะครับเหรียญตรงนี้ก็จัดสร้างนะครับ จัดสร้างขึ้นเพื่อฉลองนะครับ ครบรอบ 20 ปีของธนาคารศรีนครนะครับ ก็พุทธาภิเษกยิ่งใหญ่เลยนะครับ โดยมีพระอาจารย์ไสวนะครับ วัดราชนัดดาเป็นเจ้าพิธีนะครับ โดยมีเกจิชื่อดังแห่งยุคนะครับ มาร่วมพิธีปลุกเสก รวมแล้วประมาณ 108 รูปเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นเกจิที่ ถ้าเอ่ยชื่อมาก็ รู้จักกันทุกๆคนเลยนะครับ ชื่อเสียงโด่งดังในยุคนั้นเลยนะครับ ก็โดยอย่างเช่นนะครับ มีหลวงปู่ดุลนะครับ หลวงปู่ดุลวัดบูรพาราม พระอาจารย์ฝั้นอาจารโลนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีอย่างนี้นะครับ พระอาจารย์ตื้อวัดอรัญญาวิเวกนะครับ หลวงปู่สิมวัดถ้ำผาพอง พระอาจารย์จวนวัดภูเขาทอก หลวงปู่เทศวัดหินหมากเป้งอย่างนี้นะครับหลวงปู่จันทร์นะครับ พระอาจารย์วันวัดถ้ำอภัยดำรงธรรม หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมด้วยนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐด้วยนะครับ หลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นะครับ เป็นต้นนะครับ แล้วก็มีเกจิอีกมากมายรวมๆแล้วประมาณ 108 รูปนะครับ ร่วม พิธีปลุกเสกครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้นะครับ สำหรับการดูการพิจารณาเหรียญรุ่นนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเหรียญรุ่นนี้แค่อยากจะเอามาแนะนำให้ FC พี่น้องทุกท่านนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญดีพิธีใหญ่ที่เป็นเหรียญปีลึกๆเลยนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ราคาก็ยังไม่แพงน่าเก็บสะสมนะครับ ความคมชัดนะครับ ความคมชัดเป็นหลักเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับพิมพ์พระคันธราชความคมชัดพื้นผิวเรียบตึงเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับความคมชัดนะครับของเหรียญนะครับ นี่นะครับพิมพ์พระคันธราชนะครับ คมชัดลึกแบบนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ พื้นผิวเป็นธรรมชาติมีเส้นเสี้ยนนะครับ นี่นะครับคมชัดๆนะครับ เป็นด้านหน้านะครับขอบจะยกสูงขึ้นนะครับเห็นไหมครับ ขอบก็จะยกสูงขึ้นแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็ความคมชัดความชัดเจนนะครับ เส้นขอบเส้นวงกลมอะไรพวกนี้ต้องคมชัดนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ลักษณะนะครับ ตัวหนังสือพิมพ์ทรงนะครับพิมพ์ภาษาอังกฤษ นี่นะครับความคมชัด แบบนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับให้ดูประมาณนี้นะครับแล้วก็ ลักษณะเบอร์ตัดนะครับก็ตัดถึงยุค นี่นะครับ นี่นะครับ ลักษณะขอบตัด ประมาณนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ เหรียญธนาคารศรีนครจำกัดนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับองค์นี้เนื้อทองแดงลมดำนะครับนี่นะครับก็พอสวยเลยนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญดีพิธีใหญ่ที่น่าเก็บสะสมน่าเล่นหาอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับสำหรับเหรียญธนาคารศรีนครนะครับปี 2513 นะครับพิธียิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ EP นี้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ